สำบายดีพี่น้อง แม่ยาย Ngơng กำลังตำหยังน้อ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ตำอันแมงดาใส่กันกับปลาแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย แจ่ว เฮ็ดแจ่วแมงดาปลาแห้ง ตำใส่กัน แล้วถ้าแตกก็ปลดออก
สาวสอยเจ้าไปใส่ เจ้าคือบ่ใส่แม่ยาย Ngơng?
ปลดออกพี่น้องเอ้ย เห็นผ้าแตกแล้วย้าน มันเหลื่อมมามาบแล้วย้าน ปลดออกเมี้ยน
หากะปลดมาค่ำนี่เด้อ
ผ้าแตกแล้วปลดทั้งสร้อยทั้งแหวนทั้งสายแขนน่ะวะ บลึงบึงบาง ยังแต่ในหู
ยังแต่ในหู
ยังแต่ในหูแนวเดียว
แม่นหั้นแหละ
ได้แต่ตัวแม่
ตัวแม่อีหลีติแม่
ชนะไข่มันแหละครับ
ตำใส่แมงดาพี่น้องเอ้ย ยาย Ngơng ว่าได้แต่ตัวแม่ เขาจะเอาให้แต่ตัวแม่
แจ๊เบิ่งดู แจ๊เบิ่ง
ซิม ไผสิว่าแจ๊ ได้แต่ตัวแม่มันเลยถือกินเนาะ เดียวจะคือตำปลาแห้งสดๆ นี่โลด
ห้องหาตัวใดก็บ่มีตัวผู้ มีแต่ตัวแม่ โอ้ยว่ะ
ตัวแม่บ่สีฮะ
เบิด มีตัวผู้ตัวเดียว
ตำปลาแห้งใส่แมงดาพี่น้อง บวกยอดข่า ประชันยอดข่าพี่น้องเอ้ย ยอดข่าอันสาวปุยนาเพิ่นเอามาให้ ลวกยอดข่าอย่างดี เอาคือป่นใส่น้ำนำแม่
มันต้องอุจุอย่างนั้น
มันจั่งแซ่บบ่ มาพี่น้อง บัดนี้ก็มารอตอนกินได้เลยพี่น้องเอ้ย แม่ Ngơng เฮาเข้าครัวเองมื้อนี้ ป่นแมงดาใส่ปลาแห้ง ลวกยอดข่าจิ้ม แซ่บ อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มาเด้อ หมดจอมากินนำกันสุขุสุคน พี่น้องเอ้ย มารอเบิ่งตอนจัดสากกินเลยพี่น้องบัดนี้ แล้วแหละพี่น้อง ป่นปลาแห้งกับยอดข่า ใส่แมงดา บ่แม่นที่จะตั้งนี่นะ ขนาดนั้นมาแข้ง
บ่แม่น
บ่แม่นติ
ไม่ใช่เสียงธรรมดา
นี่
ค้างยังซื้อน้ำหมอนี่
ค้างปลา
ถ้ามาค่ะ
พ่อเอามา ใจเอามา
ตั้งพระลงอ้อยยัง สวัสดีพี่น้อง กินข้าวกับยอดข่าตำปลาแห้ง
ใส่แมงดา
มาแต่หัวบุญของบ่ได้กิน เขาก็สุนใหม่
หมู่บุญอยู่ไสพ่อ
เงินสม
เจ้าโตไปโลด มันอยู่ในโต๊ะมันนี่แหละ
ยอดข่า จิ้มแจ่วแมงดา ตำปลาแห้งใส่แจ่วแมงดา
บักอีคือบ่ได้นำบักอีมาสุย
ยังกินข้าว จะค้างมันได้นั่ง เออ เพิ่มมะแขมขมลงไป
แข้งโลน เข้ามา เข้ามา
ใจ ใจ กินข้าว
กิโล กิโล สบ
เจ้าบ่กินบ่นาง น้องดาวก็บ่เยอะ
เนี่ย ยังบ่ใส่ละ เฮ้ย
เฮาก็บ่เยอะ
นะ บ่เยอะแล้วก็แซ่บได้
เนี่ยเนาะ
มันก็ว่างในห้อง
เรากินข้าวถึงมาเลยถึงบ่อยาก
ล้างข้าวนะ
กินรสที่ให้กิน <coughs> น้ำหินบ่มีแล้วอะ กินเนาะ
ไม่กินบ่มีหยังแล้วเว้ย
ของผ้าเล็กนะ
มื้อเพิ่น มื้อหนึ่งติละซื้อ
เบาใจ
สองมื้อครับ ประมาณหน่อยหมื่นสอง
ไปเลยพี่น้อง มากินข้าวกันพี่น้อง
ชุมเพิ่นกำลังเว้าเรื่องโครงสีน้อยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย โครงสี สีขาวน้อย
อืม
เขาเจ้าซื้อมาไว้เฮือนไผเฮือนมัน จั่งบ่ได้เสียค่าสี หน่วยละได้ก็พอ เตือนอุณหภูมิสูงเกินไป
แต่เขานอนหน้าค่ะ
เอาหน่ะ
นอนบ่
แซ่บบ่ ต่อพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
หมากแข้งหัวโหลน
เมื่อบ่เนี่ย หาอะไรบ่ บ่ฮอดเฮ็ดงาน
กินเลยพี่น้อง
เอ้า ยายเงิงจะคืออิ่มไวแท้
อิ่มแล้ว
หลบไป หลบไปกินให้ข่อยถ่ายจบคลิปก่อนติ
<laughs>
ยังเหลือแต่พ่อเฒ่ากับลูกเขยพี่น้อง พ่อเฒ่ากับหลานเขย ว่าสิบ่กินข้าวแลง ลดหุ่น ว่าซั่น บัดแนมเห็นยอดข่าคือทั้งขาวทั้งอวบแท้เนาะ แจ่วแมงดาอีก เพิ่นยังเต็มถ้วยอยู่ มันสิอดบ่ได้แล้วได้นี่พี่น้อง
มันแซ่บได้พี่น้องเอ้ย หอมหอยๆ กินคำใดก็หอมลงคำนั้น แจ่วแมงดา
หอมเตะดังถุยๆ อยู่
นี่นะ สวัสดี
แหน่ไปบ่แล้วนี่ เหลือแต่บ่าวใจ เจ้าก็ยับขึ้นอีกติบ่าวใจ เจ้าคือบ่ไปนั่งกินอยู่ซานพุ้นละ ยื้อแขนมาใส่
จับอีนาคบ่
เออ ส่ำแม่นาคพุ้น
แขนยาวนะ กินผู้เดียวเหงาพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง
โอ้ย มาสั่งว่าแถวบ้านอย่ามาเอิ้นนะ ผู้อยู่ในกล้องน่ะมุดบ่ได้ได้ ผู้นั่งถ่ายคลิปนี่ตินี่อยากแล้วได้นี่ ยอดข่าก็ทั้งอวบทั้งขาวพี่น้อง
มันบ่เบิดเด้อ
เบิ่งดีกว่าผู้ จักบ่ให้แนมมา บ่ให้อยากสิไปทางใด
เออ
แจ่วแมงดาดู ส่องไปเบิ่งเขาในติ๊บอีกก็ขาวอะสวย มาแข่งอยู่บ่ปานใดดอกพี่น้องซาซุยบ่มักมาแข่งหัวโหลนหัวโปก มักแต่ยอดขา
ขึ้นลงไปแล้วเนาะ อ้าวมาหรือสุขะเพื่อว่าเนี่ย
แง่วนะบ่
น่าใช่อีก
น้องเบาใจเอามาให้ หากบ่แซ่บคือต้นฮะเปากับเจไส้แดงได้ ต้นเปากับเจไส้แดงมันหวาน อันนี้มันเป็นบางเงี้ยวคนนะ อันนั้นมันบ่ได้มีคนแน่นะ
มาคอแรกน่ะเนี่ย ดาวไว้เราเตะไว้เรา
บ่อยู่กลางเพิ่นไปกวดไปช่างแล้วเพิ่นก็ไปเศร้าเพิ่นฮ้อนเพิ่นว่า อยู่เทิงเฮือนบ่ไหวแล้ว พอเถอะมื้อมีมื้อนี่บ่ใจกินข้าวหลายพี่น้องไผก็อยากบ่แลสงสัยอาหารถึกแขวเพิ่น
มันตึงคือปากบ่ เดี๋ยวแล้วไปลอยเอาบักทีมาเนี่ยเด้อ
คันผู้อื่นไปเอาได้ลอยมาบ่ได้
โอ้ยห่อนแห้งบ่ไหว
อีพอไปแห่งเต็กบ่
ว่าฮัลโหลคือบ่เปิดฮะ
ห่อน ลงจากตารางเสร็จแล้ว ถ้าไม่แห้ง ลงมามันก็เย็นจวดลูก โอ้ เย็นเย็น
เสียงหยำกึบๆ
มาแล้วสิสั่งเสีย
แซ่บบ่ ว่าใจคือสิแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยปาดโถ ว่าตีจะเสียคำเดียวเบิดยอด
เอามาเลยว่าเองเพิ่มเงิน
บ่เบิดพี่น้อง
เต็มคำก่อน ขอบพระคุณทุกท่านเด้อพี่น้องที่คอยให้กำลังใจส่องยายเงิง ขอบใจทุกความขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกคนที่เขามาส้มคลิปส่องแม่ยายเงิงนั่นแหละขอบคุณทุกท่านที่คอยให้กำลังใจให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเด้อโควิดระบาดหนักก็อย่าลืมดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกเด้อพี่น้อง ดูแลเจ้าของ
อ่ะกินไลน์กับบ่ไหวพี่น้อง
พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนพี่น้องบ่ได้แล้วบ่ใจสิกินเบิดปลา
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง